เริ่มตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้าเมื่อวานนี้ครับค่อยๆไล่เรียงไปนะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีหลักฐานว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ฝั่งไทยก่อนนะครับมันมีภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่ทหารไทยได้ยินเสียงโดรนนะครับของฝั่งกัมพูชาเองนะครับที่แถวแถวปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับจนต่อมาครับ ทางฝ่ายกัมพูชาก็นำอาวุธนะครับเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณด้านหน้าแนวลวดหนามนะครับแล้วก็มีกำลังพลของฝั่งกัมพูชาเอง6นายอาวุธครบมือรวมไปถึง RPG นะครับเดินทางเข้ามาที่ใกล้แนวรั้วลวดหนามนะครับอ่ะภาพครับคือตัดเข้ามาเลยครับคือจะได้เห็นภาพทั้งหมดครับ หลังจากนั้นครับเวลาประมาณ 8:20 น.ครับฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามาตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนธมนะครับที่เรียกกันว่าฐานหมูป่าของไทยฝ่ายไทยถึงจะมีการยิงตอบโต้กลับไปเลยนะครับ จนกระทั่งเกิดการปะทะกันตลอดแนวหน้าครับมีการใช้ทั้งปืนเล็กและอาวุธหนักก่อนมีรายงานว่าทหารไทยบาดเจ็บ1นาย
ដាក់មកឡាយ
หลังจากนั้นครับช่วงสายๆครับประมาณ
ទៅ
9:47 น.
ក្រួយស្រួល
กองทัพแจ้งบอกว่ามีการปะทะลุกลามกันไปในทุกพื้นที่ชายแดนของจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานี
អាក្រួយ នោះអត់ ស៊ីទេ បុកដីអា យ៉ាបុក
มีรายงานว่าฝั่งกัมพูชายิงจรวด BM21 หรือว่า BM21 มาตกที่ปราสาทโดนตวนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และก็ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ก่อนจะมีข่าวเศร้าครับ คือเป็นเหตุการณ์แรกเลยนะคุณผู้ชมครับที่เราเห็นภาพความสูญเสียของฝั่งไทยครับเป็นภาพบ้านของชาวบ้านในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ถูกจรวด BM21 ตกใส่ครับ ในเวลานั้นมีผู้บาดเจ็บสาหัส3คนก่อนที่สุดท้ายมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ จนกระทั่งมีการเผยแพร่ภาพจากเพจ
អត់ទេប៉ុណ្ណឹងអី
Army Military Force 2รอนนะครับอันนี้เป็นช่องสำรองของเขานะครับ
តែអី អូខេ
เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชา ยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับ BM 21 โจมตีบ้านเรือนของประชาชนชาวไทยกลางชุมนุมนะครับ ในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นพื้นที่ชุมชนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักที่มีความรุนแรงสูงและก็มีภาพทหารกัมพูชา โหลดกระสุนรถถัง T-55 ที่ชายแดนติดกับจังหวัดสุรินทร์ด้วย
អត់ទេប៉ុណ្ណឹងអីតែអី
หลังจากนั้นครับฝั่งกัมพูชาพยายามลุกล้ำพื้นที่ชายแดนของประเทศไทยครับบริเวณปราสาทตาควายทำให้ฝ่ายทหารไทยอนุมัติยิงปืนใหญ่เพื่อปกป้องอธิปไตย คุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ไทยก่อน แต่ในมุมรัฐบาลของเขาเนี่ยพยายามจะเหมือนกับว่าสวมบทบาทผู้ถูกกระทำครับให้ดูน่าสงสารทั้งที่เป็นฝ่ายเปิดก่อนด้วยซ้ำฮุนมาเน็ตครับนายกของกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กครับอ้างบอกว่ากองทัพไทยเปิดฉากโจมตีเขาก่อน โดยย้ำบอกว่ากัมพูชายึดมั่นแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีมาโดยตลอด แต่กรณีนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้กำลังตอบโต้ไทยครับ แต่ฝั่งทหารไทยไม่สนใจอยู่แล้วครับ จะเขียนยังไงจะพูดยังไง แหมมันก็มีหลักฐานชัดเจนอะเนอะทั่วโลกเขาคงจะเชื่อ ฝั่งไทยมากกว่าอยู่แล้ว ทหารไทยครับได้ส่งเครื่องบิน F16 6 ลำตอบโต้ในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีทันทีครับ ก่อนมีรายงานการปะทะกันใน 6 พื้นที่ก็คือปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องบกช่องอานม้าช่องจอมและเขาพระวิหาร ซึ่งทางเพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2นะครับได้มีการอัปเดตนะครับ สถานการณ์นะครับเวลาประมาณ 10:58 น.ของเมื่อวานนี้ว่าเครื่องบิน F16 ของไทย ยิงบก.พลน้อยสสน.8 และสสน.9 นะครับของฝั่งกัมพูชา เรียบร้อยแล้วครับ และก็ขอความร่วมมือเปิดทางให้รถทหารเส้นทางชายแดนอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษด้วย จนกระทั่งคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่น่าตกใจมากเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่ง ยิงจรวด BM21 นะครับหรือว่า BM21 มาตกใส่ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผือในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับจุดนี้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บจำนวนมาก น่าจะเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้ยังมีศพผู้เสียชีวิตอยู่ภายในเซเว่นอยู่เลยอ่ะยังไม่สามารถ ลำเลียงออกมาได้ครับเพราะว่ายังมีวัตถุระเบิดตกค้างอยู่ ยังไม่สามารถเก็บกู้ได้นะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ ทหารไทยนะครับก็พยายามจะตอบโต้ด้วยการเข้าทำลาย กระเช้าขึ้นภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษนะครับของทหารกัมพูชา ซึ่งฝั่งของกัมพูชาเองนะครับก็ยังมีการยิงระเบิดนะครับและก็จรวด BM21 มาตกห่างจากโรงพยาบาล ในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักนะครับโอ้โหเนี่ยจุดเนี้ย แน่นอนครับ ทางกองทัพแล้วก็หลายๆฝ่ายประณามเลยครับว่ายิงเข้ามาที่โรงพยาบาลได้ยังไง จนต้องมีคำสั่งอพยพผู้ป่วยทั้งหมดนะครับแล้วก็บุคลากรทางแพทย์ทันที ปิดโรงพยาบาลเป็นการชั่วคราวเลยครับคงเหลือไว้แต่เจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้น จนกระทั่งช่วงบ่ายครับมีรายงานบอกว่าฝั่งกัมพูชาระดมยิงกระสุนปืนคอมาตกที่ฝั่งไทยเป็นระยะครับ ทำให้ประเทศไทยเองต้องตัดสินใจใช้โดรนทิ้งระเบิดของกองทัพบกออกปฏิบัติการ แล้วก็ไปปล่อยระเบิดนะครับบริเวณคลังเก็บอาวุธของฝ่ายทหารกัมพูชาเหนือภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นไม่นานครับฝ่ายเราก็ยิงตอบโต้และก็ต่อต้านรถถังของฝั่งกัมพูชาฝั่งสัตโสมและก็ไปเก็บรถถังของเขาได้2คันด้วยครับ
เป้าหมายของเราล็อกเป้าชัดเจนนะคะแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ อาวุธแล้วก็ทางกำลังพลของฝั่งเขมรนะคะที่ยิงใส่ทางไทย ซึ่งเรื่องนี้ค่ะฝั่งทางการไทย นายกอุ๊งอิ๊งค่ะได้ออกมาประณามเขมรที่ยิงไทยย้ำว่าหมดการเจรจาและส่งกำลังใจให้ทหารประชาชนในพื้นที่ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้เร็วที่สุดค่ะส่วนกองทัพบกไทยค่ะประณามการกระทำของฝ่ายเขมรกรณีใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในเขตแดนไทยและล่าสุดพบว่าประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการกระทำดังกล่าว ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของเขมรออกแถลงการเช่นกันประณามการรุกรานของทหารไทยโดยเขาอ้างค่ะว่าฝ่ายไทยลอบวางกำลังในปราสาทตาเมืองธม และเปิดฉากโจมตีก่อนทำให้เขมรต้องใช้สิทธิป้องกันตนเอง ต่อมากองทัพภาค 2 ประกาศด่วนค่ะขอให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยและตำบลโศกขามป้อมจังหวัดศรีสะเกษเข้าที่บังเกอร์หลุมหลบภัยเป็นการด่วนก่อนที่กองทัพจะประกาศวางแผนจักรพงษ์ภูวนาถและยุทธบดินทร์ตั้งผบ.ทบ.และผบ.เหตุการณ์ซึ่งแผนจักรพงษ์ภูวนาถคือการรบที่เน้นการตั้งรับและแผนยุทธบดินทร์คือการรบที่เน้นการรุกและบทขยี้ค่ะ
ส่วนในช่วงเย็นครับโฆษกกองทัพบกได้สรุปสถานการณ์สู้รบไทยปะทะกัมพูชาวันแรกนะครับว่ามีผลสำฤทธิ์ได้ดีครับ ตรงเป้า โดยเครื่องบิน F16 ถล่มกัมพูชาไป2รอบนะครับแม่นยำโดยย้ำว่ากัมพูชาใช้อาวุธก่อน ซึ่งทางทหารอากาศก็ใช้ปฏิบัติการยุทธบดินไม่พลาดเป้าครับ F16 ทั้ง4ลำกลับฐานปลอดภัยโอ้เมื่อวานนี้มันมีข่าวลือจากฝั่งของกัมพูชาด้วยนะบอกว่าเขาเนี่ยยิง F16 ตกไป1ลำซึ่งมันเป็น fake news นะคุณผู้ชมครับห้ามไปแชร์ห้ามไปบอกต่อนะครับเพราะว่าตรวจสอบแล้ว F16 ของบ้านเรายังอยู่ครบดีครับ ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์นะครับยังมีการปะทะกันหลายจุดนะครับประกอบไปด้วยช่องบกทั้งสองฝ่ายตึงกำลังกันช่องอานม้า F16 ทิ้งไข่ฐานที่ตั้งกำลังกัมพูชา พื้นที่ซัมแต่อำเภอกันทรลักษณ์ใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่ ไปดูจุดตรวจการภูผีตรงข้ามปราสาทโดนตวนครับมีการใช้ F16 ตรงช่องตาเท่า จุดตรวจการเขาสัตโสมครับทำลายรถถังกัมพูชาได้2คัน ส่วนที่เขาพระวิหารวัดแก้วใช้รถถังระดมยิงส่งทหารราบเข้ายึดได้แล้ว บริเวณภูมะเขือครับปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วน ส่วนช่องจอมมีการโจมตีกันไปมา ขณะที่พื้นที่ปราสาทตาควายครับกัมพูชาวางกำลังฝ่ายไทยก็เข้าตีระลอกที่2 รวมไปถึงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมประเทศไทยก็มีการวางกำลังกัมพูชาก็พยายามเข้าตีนะครับคือบางจุดเนี่ยเราสามารถที่จะเคลียร์ได้แล้วแต่บางจุดเองก็ยังอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังกันอยู่นะครับ
ยุทธวิธีการตอบโต้และตอบกลับของเรานะคะเป็นไปตามแผนทุกขั้นตอนนะคะในขณะที่ฝั่งเขมรเองทหารเขารับใช้ตระกูลเดียวก็คือตระกูลฮุนเซนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสียหายเนื่องจากว่าเขาไม่มีมาตรการและแบบแผนทางสากลเขาพุ่งเป้าไปที่พลเรือนไทยตัวเลขเมื่อวานนะคะที่ระบุออกมานะคะล่าสุดก็คือ14รายเสียชีวิตนะคะและ40รายบาดเจ็บจากเหตุการณ์โจมตีของฝั่งเขมรที่ไร้ทิศทางและพุ่งเป้าไปที่พลเรือนเป็นหลักค่ะเมื่อวานนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ได้พูดถึงเรื่องของสรุปภาพรวมเกี่ยวกับพื้นที่7จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลหลายๆแห่งก็รับผู้บาดเจ็บนะคะเข้าไปดูแลค่ะ7จังหวัดที่ว่านี้ก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วและจันทบุรีรวมถึงตราด แล้วก็มีพื้นที่ที่กระทบจากการสู้รบ4จังหวัดก็คือสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานีค่ะ มีการสำรองเลือดและอพยพโรงพยาบาลในพื้นที่ที่เสี่ยงเพราะว่าเขาพุ่งเป้าโจมตีไปที่โรงพยาบาลด้วย ทางจังหวัดสุรินทร์มีโรงพยาบาลเสี่ยงอยู่4แห่งค่ะก็คือโรงพยาบาลบัวเชษฐ์โรงพยาบาลสังขะโรงพยาบาลกาบเชิงโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษา มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลปราสาทโรงพยาบาลศรีขอรภูมิโรงพยาบาลท่าตูมโรงพยาบาลรัตนบุรีโรงพยาบาลลำดวนโรงพยาบาลจอมพระโรงพยาบาลขวาวศรีคลินโรงพยาบาลสำโรงทาบโรงพยาบาลโนนารายโรงพยาบาลสนมโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินและโรงพยาบาลกระสังบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะมี4โรงพยาบาลที่เสี่ยงคือโรงพยาบาลกันทรรักษ์โรงพยาบาลขุนหารโรงพยาบาลภูสิงห์โรงพยาบาลขุขันธ์มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลกันทรารมโรงพยาบาลปรางกู่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยโรงพยาบาลศรีรัตนะโรงพยาบาลพายุโรงพยาบาลโนนคูน ส่วนที่บุรีรัมย์ค่ะมี2แห่งคือโรงพยาบาลบ้านกรวดและโรงพยาบาลละหานทรายค่ะ มีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนนดินแดนโรงพยาบาลประโคนชัยโรงพยาบาลนางรองและโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ อุบลราชธานีมี3แห่งเสี่ยงค่ะโรงพยาบาลน้ำยืนโรงพยาบาลน้ำขุ่นโรงพยาบาลนาจลวย ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม โรงพยาบาลทุ่งศรีอุดมและโรงพยาบาลบุญทริกค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะกรมสุขภาพจิตได้ส่งทีมที่เข้าไปช่วยเหลือในการดูแลด้านจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตให้ไปบริการด้านจิตวิทยาแล้วก็คัดกรองสุขภาพจิตให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะที่อาจอยู่ในภาวะความเครียดและตื่นตระหนกขณะเดียวกันจะเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาแบบ Walk-in และออนไลน์ด้วยค่ะ เราไปดูโฆษกของกระทรวงสาธารณสุขนิดนึงนะคะดร.นายแพทย์วรสโชติพิทยสนนท์ค่ะ ก็พูดถึงสถานการณ์การปะทะ โดยโพสต์ข้อความสรุปสถานการณ์การปะทะผ่าน Facebook ของตนนะคะเมื่อเวลา 3 ทุ่ม ของเมื่อวานนี้นะคะมีพลเรือนบาดเจ็บเสียชีวิตเบื้องต้น 45 คนแยกเป็นเสียชีวิต 13 บาดเจ็บอยู่ 7 รายบาดเจ็บปานกลาง 13 รายและบาดเจ็บเล็กน้อย 12 รายค่ะส่วนทหารบาดเจ็บเสียชีวิต 15 รายแยกเป็นเสียชีวิต 1 รายบาดเจ็บสาหัส 6 รายบาดเจ็บปานกลาง 5 รายบาดเจ็บเล็กน้อย 3 รายก็คือรวม 15 รายนะคะ
นะ ส่วนเมื่อวานนี้ครับในหลวงและพระราชินีได้ทรงรับคนเจ็บนะครับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ประมาณ 6 โมงเย็นได้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน10 ตะกร้า ไปมอบให้แก่นะครับจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์สิบโทบุตรเทพจารุบรรยงพลทหารธนพัฒน์หุยวันพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มพลทหารพิสิทธิ์เสนาศรีพลทหารสุภกิจพงไทยพลทหารเสกสรรลุนจักรพลทหารจักริดบุตรเตและพลทหารจักรพงศ์ขวดจันทร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรานาดีที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะที่ทำการลาดตระเวนเส้นทางปฏิบัติการนะครับ บริเวณเนิน 481 อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ ขออภัยครับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบนะครับ ขณะที่เวลาต่อมาครับ 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน3ตะกร้าไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น ในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ครับได้แก่นายปอดโจรสานายรัฐศาสตร์บุตรกันนะครับนายวงธวัฒน์แก้วคันโทนะครับ ซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ในการนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็ทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับเวลาประมาณ 20 นาฬิกาครับ ที่โรงพยาบาลสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับคุณชำนาญชื่นตาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานนะครับมอบให้แก่ นายอภิสิทธิ์บุญแต่งซึ่งเป็นประชาชนที่อยู่ในอำเภอพนมดงรักนะครับได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ครับ ซึ่งจากสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับในหลวงและพระราชินีก็ทรงมีความเมตตาและทรงห่วงใยผู้ประสบเหตุทุกเชื้อชาตินะครับโดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
คือมีตัวเลขนะคะจากคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะพูดถึงการจัดการเรื่องของการปะทะเหตุที่เกิดขึ้นในชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้นะคะ สั่งอพยพคนมากกว่า 100,000 คนแล้วนะคะ ไปยังศูนย์พักพิงทั้งหมด 295 แห่ง รวมถึงกำชับท่านผู้ว่าในอำเภอบูรณาการทุกภาคส่วนดูแลความปลอดภัยความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะรวมถึงกำลังใจ ทั้งหมดนะคะส่งไปยังตามแนวชายแดนสำหรับทหารที่ออกปะทะตามแนวเขตค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ตี 4:30 นะคะมีการเริ่มยิงกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีรายงานใดเป็นรายงานสถานการณ์สดๆเราจะตัดภาพให้ได้ดูกัน
ครับ